เห็นบ่จ้ามันก็จะเข้าแบบนี้เลยจ้ะก็สิบ่ได้ไถยาก สวัสดีค่ะมื้อนี้นะคะหนูก็จะมาบอกเทคนิควิธีการปรับฐานนะคะสำหรับไถดินแข็งๆแบบนี้นะคะเบิ่ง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 ดินแข็งๆแบบนี้เลยเป็นก้อนบักใหญ่พุ่นละจ้ะก็สิมาบอกเทคนิควิธีการปรับฐานนะคะ กะ สำหรับรถหนูนะคะรถรุ่น เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ นะคะ ว่ามันปรับจังใดกะไปเบิ่งกันเลยจ้ามาค่ะ อันดับแรกนะคะเฮาก็สิมาเบิ่งหมองมักขี้เมานะคะเฮาก็จะมาปรับตรงนี้นะคะ ให้มันถอยหลังมานะคะ ให้อันนี้มันหันเข้าไปข้างในจ้ะให้มันจิกดินลงลึกๆนะคะ มันถึงจะไถเข้าก็ลองไถเบิ่งว่ามันเข้าไปแต่ถ้ามันบ่ทันเข้านะคะก็ปรับให้มันมาข้างหลังอีกจ้ะประมาณนี้จ้ะนี่นี่ ประมาณนี้ปรับแหนี้มันมาประมาณนี้นะคะแล้วเฮาปรับนี้แล้วแล้วมันบ่เฮาก็จะไปดูที่ แกนกลางกันจ้า อันนี้ก็คือแกนกลางนะคะเฮากับปรับแกนกลางให้มันดันอันนี้ออกนะคะ ดันฐานออก พอดันแล้วแล้วนะคะ ให้ ฐานสามฐานนี้นะคะ มันจิกลงดินเลิกๆนะคะ มันถึงจะไถเข้าพอเฮาปรับนี่ปึ๊บแล้วแล้วเฮาก็บ่ต้องไปปรับ ฐานหน้าหลายแกนหน้าหลาย อันนี้คือแกนหน้านะคะหนูบอกผิด อย่าไปปรับแกนหน้าหลายนะคะ ถ้าแกนหน้า สามฐานนี่มันลงเลิกนะคะ มันก็สิปีไปปีมามันก็สิไถบ่ตรงจ้านี่ก็สิไปไถให้เบิ่งจ้าว่าเป็นจังไดไปไปดูกันเฮา ไปดูกันจ้า หนูก็จะให้พ่อลองไถให้เบิ่งนะคะ ว่าไถเป็นจังไดตอนนี้ก็ปรับอิหยังให้มันเรียบร้อยแล้วเบิดแล้วจ้าถ้าเบิ่งกันจ้า ว่ามันจะเข้าบ่ เห็นบ่จ้ามันก็จะเข้าแบบนี้เลยจ้ะก็สิบ่ได้ไถยาก มันก็จะเห็นบ่จ้ะนี่ก็สิไถเข้าง่ายๆแบบนี้เลยเห็นดีมันก็สิแข็งแบบนี้แหละจ้ะ แข็งคักอีหลีหนูลองไถเบิ่งแล้ว แล้วจ้ะนี่ มันก็จะไถเข้าง่ายๆแบบนี้ นี่ก็คือเทคนิควิธีการปรับฐานนะคะกะ ผู้ใดนะคะ ที่ จะเอาไปไถดินแข็งๆแบบนี้ก็สามารถลองเอาไปปรับไปใส่เบิ่งได้จ้ามื้อนี้ก็มาสอนวิธีการปรับซื่อๆจ้ามาบอกเทคนิคง่ายๆนะคะกับมื้อนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ